ดูสีครับ เห็นไหม สีสนิมออกชัดเจนนะครับ แต่นี่อันตรายนะ ปล่อยไว้นะ ฝาสูบเสื้อสูบนะ หรือว่าท่อน้ำต่างๆ จะผุได้นะครับ สีนี่น้ำยาหม้อน้ำอันเก่าเขานะครับ น้ำหม้อน้ำเริ่มใสแล้วนะ วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะ โฟล์คสวาเกนนะคันนี้ น้ำหาย โดยไม่รู้สาเหตุนะครับ ลูกค้าบอกเติมน้ำ วันละ1 ลิตร ต่อวันก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนนะ เติมวันละ1 ลิตรนะ หาตรวจสอบตามจุดต่างๆไม่เจอนะครับไม่มีรอยรั่วนะดูตามหม้อน้ำตามข้อต่อต่างๆนะมุดดูหมดแล้วนะคันนี้ สุดท้ายมาเจอที่ ถัง พัก น้ำนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะตำแหน่งของเขาก็วางอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นที่เติมน้ำนะครับ ตรวจสอบ เครื่องสตาร์ทมาตอนร้อนน้ำก็ไม่ดันไม่ไหลนะ แต่เรามองเห็นนะคราบน้ำนะไหลออกมานะครับ คือตรงนี้เป็นสายไหลกลับสายแรงดันไหลกลับมาพักน้ำนะ คือมันหักนะมันหักตรงรอยต่อตรงเนี้ยนะ เนี่ย ให้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยตัวนี้หักอยู่หักคาอยู่กับสายนะเราก็มองไม่เห็นนะ ก็แต่เห็นคราบสนิมเนี่ยคราบน้ำเนี่ยนะ จึงทำการถอดออกมาเจอเลยนะชัดเจนเลยว่ามันหักคาอยู่นะครับ เขาสวมไว้นะ ตอนนั้นสวมไว้ มองไม่เห็นนะฮะ เราก็นึกว่าเป็นคราบน้ำไหลธรรมดานะครับแต่มาถอดดูนะถึงเจอว่าท่อหักนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับต้องไปเบิกของมาเปลี่ยนนะครับ นี่ร้านอะไรยุโรปอยู่ใกล้ๆนะของเรา มีเลยนะครับมาเลยนะเดี๋ยวจัดการให้นะฮะ คันนี้น้ำหายโดยไม่รู้สาเหตุเจอแล้วนะคือ ถังพักน้ำเสื่อม แตกเสียสภาพนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ สำหรับคันนี้ก็ลูกค้าก็ จะสังเกตรถตัวเองนะคือ สังเกต ที่ ถังพักน้ำนะว่าน้ำหายนะครับ ก็ช่วยลดปัญหาเรื่อง ความร้อนที่จะเกิดตามมานะ อาจทำให้เครื่องยนต์พังนะครับบางครั้งเจ้าของรถก็ต้องสังเกตรถตัวเองด้วยนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เครื่องยนต์ไม่พังนะครับแต่ถ้าพังมาก็คงหลายตังค์นะครับรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวคันนี้เราจะทำการ ไล่น้ำนะ เอาเปลี่ยนถ่าย น้ำยาหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำใหม่นะ ปล่อยของเก่าทิ้งแล้วก็เติมของใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ไล่ระบบน้ำรอเย็นนะครับต่อไปเราก็จะเปิด น้ำ
ใส่ตรงท่อพักเหรอ
ใส่ตรงท่อพักเปิดไล่ทิ้งลงด้านล่างนะครับ เปิดน้ำเลยครับ น้ำก็จะไหลลงด้านล่างนะครับน้ำ ที่สกปรกนะ สตาร์ทเครื่องแล้วสตาร์ทเครื่องด้วย สตาร์ทเครื่องน้ำจะวนออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ น้ำเก่านี่สกปรกนะคันนี้ไม่มีน้ำยาหม้อน้ำมาเลยนะครับ ดูสีครับ เห็นไหม สีสนิมออกชัดเจนนะครับ แต่นี่อันตรายนะปล่อยไว้นะ ฝาสูบเสื้อสูบนะหรือว่าท่อน้ำต่างๆจะผุได้นะครับ นำเข้ามานะบริการนะ ทีนี้เขาเรียกล้างหม้อน้ำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำใหม่นะฮะ อันนี้เราก็จะสตาร์ทเครื่องไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า น้ำ ที่ไหลออกมาจะใสแบบนี้นะครับ นี่นะฮะชัดเจนแล้วครับ สีนี่น้ำยาหม้อน้ำอันเก่าเขานะครับ น้ำหม้อน้ำเริ่มใสแล้วนะ เห็นไหมครับ ใสแล้วต่างจากเมื่อกี้นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เราก็จะปิดแล้วก็ เติมน้ำยาหม้อน้ำกันนะครับ ต่อไปเราก็จะเติม น้ำยาตอนนี้เป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ของใหม่นะครับแต่ก็ร้อนเก่านะครับ จะดูด อากาศ ออกมาจนถึงสีแดงอ่ะสีแดงอ่ะ ถือว่าอากาศด้านในหมดแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะปิด ยังดูดีดูดี แดงแล้วใช่ไหม ปิดตัวนั้นก่อนปิดวาล์วป้าบ เอาออก เอาลมออกเลยครับ เอาลมออกก่อน ต่อไปก็เปิด ก็จะปล่อยให้ ดูดเข้าไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเต็มนะครับน้ำเต็มระบบก็พอแล้วนะครับ สังเกตว่าเข็มตัวนี้นะ จะมาอยู่ด้านเขียวนะครับ คือน้ำเต็มระบบนะครับ เนี่ย สังเกตว่าน้ำในถัง หมดไปค่อนถังแล้วนะครับ เกเราก็ เห็นไหมเข็มตีกลับมาด้านสีเขียวแล้วนะ น้ำในระบบ เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ โอเคนะอยู่ในระดับแล้วนะครับ เป๊ะเลยนะแล้วก็ปิด เต็มแล้วนะแค่นี้ ก็ปิดวาล์วเก็บนะครับ ต่อไปเราก็ ทำการตัดเครื่องนะ แล้วก็ ทดสอบดูสักพักหนึ่งนะว่าความร้อน จะขึ้นไหมนะต้องระวังนะเวลาไล่น้ำระบบน้ำต้องทดสอบก่อนนะ ก่อนใช้งานจริงนะครับ เพราะว่าเรื่องความร้อนนี่อันตรายมากนะอาจทำให้เครื่องยนต์พังได้นะ เราสตาร์ท run ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับปิดให้แน่นเลยแล้วก็ เอาน้ำล้าง ทำความสะอาดนะครับ เช็คดูอีกทีว่ามีรั่วซึมตรงไหนนะครับ ทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะก็ทำการประกอบนะครับ เก็บความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งก่อนส่งงานลูกค้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ กับงาน เช็ครอยรั่วนะ หา ว่าน้ำหายไปไหนนะฮะเจอแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำใหม่นะล้างระบบน้ำใหม่นะครับ ท่านใดที่ชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับวันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
One, two, three, come on!
Come on, come on.